สวัสดีครับพบกับช่องเดินเอียงออนทัวร์ Yummy ครับครั้งนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดปลาบางแสนไปดูอาหารทะเลปิ้งย่างกันสดๆเป็นตลาดปลาวินเทจสไตล์ญี่ปุ่นจะว้าวขนาดไหนไปชมกันในคลิปกันครับ
นี่เราก็อยู่กันที่ร้านเต็มคำซีฟู้ดนะครับ ร้านพี่ก็จะมี ปลาหมึกก็จะเยอะอยู่ฮะ อันนี้เรียกปลาหมึกอะไรนะครับพี่
หมึกกระดองค่ะใช่ค่ะ
ปลาหมึกกระดองเนาะราคาโลก็
โลละ320 บาท
320 บาทเนาะครับ
โลนึงจะประมาณ4-5 ตัว
โลก็4-5 ตัวเนาะสามารถที่เอาไปย่างไปอะไรได้เนาะ
ใช่ค่ะ ย่างได้เลยเป็นหมึกทำสำเร็จค่ะพี่ค่ะย่างได้เลยอันนี้ทำเรียบร้อย
อ๋อ เราก็ไปบ้างนิดหน่อยแล้วก็
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้เลยย่างได้เลย
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกกระดอง
เอาตัวใหญ่ๆมา
ตัวใหญ่เลยอันนี้ก็โลละ320ครับก็
ใช่ค่ะอันนี้ก็ย่อมมานิดนึง
ย่อมมานิดนึง ตัวนี้280เป็นหมึกอะไรครับพี่
เป็นหมึกอาเจนค่ะพี่เป็นหมึกนำเข้า
อ๋อเป็นหมึกนำเข้านะเป็นหมึกอาเจนนะครับ ที่ เห็นตามตลาดไปขาย
ตัวละ100 กว่าบาท
ตัวละ100 120 100 150เนาะพี่เนาะ ตัวนี้จะใหญ่มากเลยครับ ที่เขาเอาไปขายเป็นหมึกย่างครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหมึก ไข่แดดเดียวครับ
<laughs>
หมึกดูสดมากครับ อันนี้เป็นหนวดปลาหมึกอะไรครับพี่
เป็นหนวดหมึกกระดองค่ะ
อ๋อเป็นหนวดหมึกกระดองนะครับ
ใช่ค่ะ
สีดูสดมากนะพี่ คือแบบ รู้ได้เลย
ของเราสดๆที่ขายวันต่อวัน
ใครชอบแนวปลาหมึกนะครับ มีทั้งหอยทั้งหอยหวานนะครับก็มากันได้ครับที่ร้านเต็มคำซีฟู้ดนะครับที่ตลาดปลาบางแสนนะครับ ของที่เขาก็สดๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวหอยมันนะ ก็จะมีหอยเชลล์นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ราคาโลละ270 บาทครับ แล้วก็มีหอยหวานนะ นี่เป็นหน้าตาของหอยหวาน โลละ180 บาทครับที่นี่ขาย แล้วจะมีหอยแครงบ้านนะครับ โลละ180 บาท ความสดนะครับยังแลบลิ้นอยู่เลยนะครับสดไม่สด ตรงนี้ทางร้านก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ ก็ขายกันอยู่ที่กระปุกละ20 บาทครับ ไม่แพงมากนะครับ
น้องไปไกลไหมลูกไปไกล อันไหน ใช่ใช่ใช่หนูว่าไปไกลไหม
อันนี้ก็เป็นหอยเชลล์ย่างเนยนะครับ ก็คือสั่งจากหน้าร้านแล้วเราก็มาย่างได้เลยนะพี่เนาะ
ได้ครับผม
มีค่าเสียค่าย่างค่าอะไรไหมพี่
มีค่าย่างเฉพาะหอยเชลล์ย่างเนยก็50 บาท
อ๋อ50 บาทแต่เราก็จะมีเนยมีอะไรให้เนาะ
ครับผม
ครับ ตัวนี้ก็สุกแล้ว ตัวนี้ก็ ร้านเต็มคำนะครับ เป็นหอยเชลล์ย่างเนย ก็เสียค่าย่าง50 บาทแล้วก็จะมีเนยให้ด้วยฮะ
64พี่ ร้านย่างของเมืองเก่า ย่างหอยหวานมาใส่ตะกร้าเลย30พี่มีไหม
อันนี้เป็นหอยหวานนะพี่เนาะ
หอยหวานครับ
อันนี้ย่างเสียค่าย่างไหมพี่
อันนี้ย่าง30 บาท
อ๋อค่าย่าง30 บาทไม่แพงครับ ทางร้านก็มีน้ำจิ้มด้วย มาเที่ยวบางแสนก็สามารถที่จะมาสั่งทางร้านได้เลย ตลาด ปลาบางแสนครับ ร้านพี่เขาชื่อว่าร้านเต็มคำซีฟู้ดเนาะพี่
เต็มคำซีฟู้ด
นี่มีทั้งหอยย่างหมึกสดครับ ย่างกันได้เลยที่ร้าน ตัวนี้ก็เป็นปลาหมึกครับ
ผมจับตู้
มีนึ่งมีย่างครับ ทำกันสดๆหลังร้านครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านหอยเม่นนะ อูนิครับ ก็ในหนึ่งตัวก็จะมี5 กีบฮะ ก็อยู่ประมาณ5 คำได้ครับ คนทำก็จะดึงเอาขนเม่นออกก่อนนะฮะ แล้วก็ เอาเหลือส่วนที่กินได้ไว้นะ โอ้ต้องชำนาญจริงๆฮะ
เจ้าอูนิที่คนญี่ปุ่นนิยมใช้ทำซูชินั่นเองครับ ที่แท้จริงมันคืออัณฑะกับรังไข่ของหอยเม่น หน้าตามันก็จะเป็นสีเหลืองๆส้มๆนะครับ ที่เราเรียกว่าไข่หอยเม่นเองครับ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าอูนิครับ
โอ้แก่ยากเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นหอยเม่นนะครับ อูนิ ราคาชุดละประมาณ120 บาทชุดมีกี่ตัวครับพี่
ชุดหนึ่งจะมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะมี5 ขีด
อ๋อชุดมีตัวหนึ่งตัวแต่ว่าตัวหนึ่งมันจะมี5 ขีดเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้หน้าตาไส้ในก็จะเป็นอย่างนี้ อ๋อ เป็นน้ำจิ้มอะไรพี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
น้ำจิ้มอะไรนะ วาซาบิครับ
อ๋อวาซาบิกินกับวาซาบิอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
หน้าตาเป็นไง อันนี้ก็เป็นหอยไซส์เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ตัวกลางครับ
อ่า
ไซส์กลาง
ไซส์100นะพี่ขอดูเนื้อหอยนะอ๋อตัวใหญ่เลย120 บาท ตัวนี้ก็ชิมจิ้มร้านหน้าร้านได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ90ตรงนู้นจ้ะ จ้าได้แล้วจ้า 50 บาทจ้า ได้ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะเติมเครื่องได้เลยนะคะ ถ่ายอาจารย์กินพี่ น้องป้าวานหยิบอันนี้ให้หน่อย น้องเอาอะไรนะ อะไรพวงหุ่นนะ น้ำจิ้มหนูน้ำจิ้มหมดนะคะ อันนี้เอาตัว122ตัว3ตัวใช่ไหมคะ จ้ารอกันนะคะ พอนี้เสร็จแล้วก็122 90ตัวนึง 122
ไปกินวันหลังก็ได้
เอาไว้ใกล้ๆปาก เอาไหม ได้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ตัวละเท่าไหร่นะ
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะแจงร้อนนะฮะ
เป็นแจงรอนค่ะ
อ๋อแจงร้อน
แจงรอนทำมาจากเนื้อปลาอินทรี
อ๋อทำหนักเนื้อปลาอินทรีเลยฮะ แล้วอันนี้ไม้ละ15 บาทครับ7ไม้100นะ
ใช่ค่ะ ไม้เดียว15 บาท7ไม้100
7ไม้100นะครับไม้เดียว15 บาท
ล้วนจ้ะพี่ น่าจะร้านย่างไหมจ๊ะ
รสชาตินี่คล้ายๆทอดมันเลยไหม
คล้ายๆกัน
แต่ว่าจะเข้มข้นกว่านะดู
แต่อันนี้จะไม่หวานเหมือนทอดมัน
อ๋อไม่หวานเหมือนทอดมัน
จะออกกลางๆหน่อยแต่ทอดมันมันจะหวาน
อันนี้เป็นอะไรครับ
นี่ไข่ปลาหมึกค่ะ
อ๋อไข่ปลาหมึก
ค่ะ น้ำจิ้มแม่หรือแยกคะ แยกค่ะ แค่ละ100ค่ะคุณพี่
นี่ก็เป็นไข่ปลาหมึกครับ ก็จะเอา
แล้วดีค่ะสั่งได้นะจ๊ะ
มาห่อกับใบตองนะ แล้วก็ย่าง
ย่าง10 บาทค่ะ
ไม้ละ10 บาทใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้ที่เด็ดน่าจะอยู่ที่น้ำจิ้มเนาะ
ใช่จ้ะพี่ น้ำจิ้มรสแบบเด็ดเลย ใช่ค่ะ รสค่ะ
อ๋อเป็นซีฟู้ดอันเนาะแล้วอีกอันเป็นน้ำจิ้มอะไรฮะ
น้ำจิ้มหวานค่ะพี่
อ๋อน้ำจิ้มหวานมันจะตัดกันพอดีเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่จ้ะพี่ถ้าผสมมันจะไม่เผ็ดมากค่ะ
อ๋อก็อีกตัวเผ็ดอีกตัวหวานผสมกัน
ถ้าผสมจะเผ็ดไม่มากพี่จ้ะ100 บาทค่ะ
นี่ก็ลูกค้าสั่งน้ำจิ้มราดไปเลย
สแกนอันนี้ใช่ไหมคะ
ไข่ปลาหมึกย่างนะครับ เคยแต่เห็นทอดแต่ไม่เคยเห็นย่างสักที
อันนี้ไข่ปลาหมึกย่างค่ะ
<laughs> อ๋อ
ของพี่ได้แล้วจ้ะ
作りたてまずは見て応援してください。どうも、希望ですか？餃子5個入り69バーツ。作りたてまずは見て応援してください。どうもありがとうございます。最招待のチャンス。5個入り69バーツ、10個入り135バーツ、20個入り200で、毎日新鮮で美味しい熱々のイカの卵は見て応援してください。どうもありがとうございます。まずはご来店、応援よろしくお願いいたします。本卵をご用意しております。毎日作りたてまずは見ており69バーツ、10個入り135バーツ、20トボールを美味しいソースでご用意しています。そして、毎日新鮮で美味しい熱々のイカの卵が。
ที่นี่ไม่ได้มีแต่ ของสดนะครับ อันนี้เป็นอาหารแห้งเป็นของฝากก็มีครับ เนี่ยจะมีทั้งปลาอินทรีนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณมีตัวละ600ถึง650 บาทครับ แล้วเป็นปลาหมึกนะครับเป็นถุงนะครับ ของฝากเพียบเลย นี่เป็นปลาหมึกแห้งนะครับ เป็นทุเรียนทอดกรอบก็มีนะครับ อันนี้ก็ สามารถเอาไปทานได้เลยครับ อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรนะ
อันไหนคะ
อันนี้ครับ
อันนี้จะเป็นปลาหมึกฉ่าอันนั้นเป็นปลาหมึกน้ำเชื่อมสามรส
อ๋อน้ำเชื่อมสามรสเป็นปลาหมึก อันนี้ก็เป็นปลาหมึกฉ่านะครับ แล้วก็เป็นปลาหมึกน้ำเชื่อมสามรสครับ อันนี้ก็เป็นร้านกุ้งเผานะฮะ ก็ซื้อ กุ้งที่นี่ก็มี ย่างให้ฟรีด้วยครับพร้อมน้ำจิ้มพร้อมทานเลยครับ
ได้เลยหัวมันหัวไข่ พร้อมน้ำจิ้มพร้อมทานจ้า
นี่ พร้อมน้ำจิ้มพร้อมทานครับกุ้งตัวโตๆเลยครับไซส์ใหญ่เลย
กุ้งสดๆเลย
กุ้งสดๆแล้วร้านทากิโน่นะครับ
ที่ดิ้นอยู่ในน้ำ ที่ดิ้นอยู่ใน
ถ้ามาตลาดปลาบางแสนก็มาซื้อกุ้งที่นี่ได้ครับ ที่นี่ก็จะปิ้งให้ฟรีด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ย่างฟรีพร้อมน้ำจิ้มพร้อมทานหัวมันหัวไข่ทานได้ทั้งตัวทั้ง
โอ้โหกินได้ทั้งตัวเลยทั้งหัว
สวย
ทั้งไข่เลยครับ
ใช่ หัวมันหัวไข่หัวแก้ว
ก็ซื้อเป็นกล่องก็200เท่าไหร่นะแม่
200 8 ขีด200แล้วก็ 1 กิโล380ค่ะ
ซื้อ ครับ สองกล่อง200นะครับ กล่องละ200
เอาให้เลือก
กล่องใหญ่ๆกันไปเลยครับ
ตรงไหนตัวใหญ่ มันไม่เห็นมันเป็นไออ่ะ มันก็ไข่ได้ค่ะ เอานี้
เนื้อเด้งๆกันเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่พร้อมน้ำจิ้มพร้อมทาน
คุณแม่เลี้ยงได้เลยคุณแม่
จิ้มซีฟู้ด เป็นซีฟู้ดสูตรมะนาวแท้จ้ะ
อ๋อมะนาวแท้เลยเนาะอันนี้พริกขี้หนู
ใช่ อันนี้พริกขี้หนู
อ๋อพริกขี้หนูยังเผ็ดเลยนะ
อันนี้พริกจินดาแดง
จินดาแดง
จ้ะอันนี้เป็นพริกรวม
อ๋อมีก็ 3สูตรเนาะแม่เนาะ
สำหรับน้ำจิ้มปลาไข่จ้ะ
มี3สูตร
น้ำจิ้มปลาไข่
โอเค อันนี้แม่ก็คือรอเรียงใช่ไหม
ใช่
โอเคเรียงได้เลยนะแม่นะ
ค่ะ
โอ้โหก็มีใส่กล่องพร้อมทาน
ค่ะ มาได้เลยสวยๆใหม่ๆเลยสดๆทุกวัน
อันนี้ก็คือมาเที่ยวบางแสนก็เอาไปทานริมทะเลก็ได้เลย
ได้ค่ะ สวยๆเลยพร้อมน้ำจิ้มพร้อมทานค่ะ
นี่ก็ กุ้งร้านแม่ก็จะเป็น ไซส์เดียวนะครับ ก็สดๆกันไปเลยครับ หลังจากสั่งกุ้งแล้วก็ เอามาปิ้งได้เลยนะปิ้งฟรีนะครับ พร้อมทานเลย แล้วก็อีกร้านนะครับทะเลจันทร์ซีฟู้ดนะครับ โหร้านนี้ก็จะเน้น ปูจะเยอะมาก
เลือกได้นะหรือว่าลูกค้าเลือกหน้าร้านก็ได้นะครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นปูม้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับทางร้านพอซื้อแล้วมีทำอะไรให้บ้างครับ
นึ่งให้ฟรีครับแล้วก็มีบริการแกะให้นะน้ำจิ้มมีแถมให้นะครับ
โอ้มีน้ำจิ้มแถมให้ด้วยแล้วก็นึ่งให้ฟรีด้วย
ใช่ครับ
พร้อมแกะให้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้พร้อมทานได้เลยซื้อไป
ใช่ครับ
วันนี้ก็ นึ่งให้ลูกค้าสดๆเลยนะ
ใช่ค่ะเนี่ยลูกค้า
ครับ ที่ร้านก็แกะให้เลยนะครับ นึ่งแล้วก็พร้อมแกะแล้วก็มีน้ำจิ้มแถม ให้เลย ร้านทะเลซีฟู้ดจันทบุรีนะครับ ตลาดปลาทะเลบางแสนนี่ก็ของเยอะจริงครับ ของกินหลากหลายด้วยครับ มาเที่ยว บางแสนชลบุรีนะก็ ลองมาเที่ยวดูนะครับ มีร้าน สตรีทฟู้ดมีร้านแบบนั่งกินชิวๆได้เลยนะมีพื้นที่ให้ฮะ
ไม่เอาก็จัดการให้ มันไม่ใช่มันแบบ ไม่ใช่มันแบบมันไข่ข้างในไม่มีไข่นะ ใช่ไม่มีครับ มันเป็นตัวผู้
เดี๋ยวพี่เอากระดองออกให้ผมก็ได้
ได้ครับอันนี้เป็นปูม้านะ เลเนื้อนะแกะให้แบบนี้นะพี่ เอากี่ตัวก็ได้นะครับ นึ่งฟรีแกะฟรีน้ำจิ้มแถมนะครับ
นี่ก็ดีๆอ่ะ
อันนี้มาใส่เลย เริ่มใส่ได้เลยครับ
เลรอแม่ก่อนเล
เป็นทุกตัวพี่ ทานกี่ตัวก็ได้นะครับ ได้ครับ
ร้านนึ่งให้ด้วยครับแกะให้ฟรีเลย
เล
ได้ครับ
พอค่ะพอค่ะ3 ตัว
อันนี้ก็ปูทะเลไข่ แต่ค่าขีดหนึ่งนะพี่อันนี้กิโล3 ขีดนะ
อันนี้ก็จะเป็นปูม้าก็มีหลายไซส์ครับ ก็มีตั้งแต่ระหว่างโลละ 420 บาท ถึงโลละ 580 บาทครับไซส์ก็จะต่างกันไปนะครับ ก็ ไซส์ตามราคาเลยนะครับ นี่ 520 ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ผมก็มีถึงไซส์จัมโบ้ก็มีนะครับ
นี่ครับ ประมาณ 20 กว่านาทีนะอันนี้นึ่งนานหน่อยนะแกะด้วยเลยนะพี่นะครับ
ก็จะกินแบบสำเร็จรูปก็มีแกะให้เป็นกล่องไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็มาเลือกซื้อได้ครับ350 บาท 450 บาทนะครับ กล่องละ300ก็มีครับ อันนี้ก็แกะเป็นเนื้อๆให้เลยพร้อมน้ำจิ้มพร้อมทานเลยนะครับ นี่มาอยู่ที่ร้านหมึกทอดนะครับ โอ้ ที่ลูกค้าแน่นร้านมากครับ หมึกทอดนะครับ
รับบ่ได้หรอกผิดกฎหมาย พี่ฟิวหล่อไง
อันนี้ก็ขายเป็นกล่องนะครับเป็นถ้วยนะครับ ถ้วยประมาณ150 บาท ส่วนโซนนี้จะเปิดใหม่ครับสไตล์ญี่ปุ่นวินเทจครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับไฟนะครับที่นี่จะดูวินเทจมากครับ มีทั้งของกินร้านอร่อยๆอยู่หลายร้านเลยครับแล้วก็มีพื้นที่นะครับเป็นโซนให้ มานั่งทานอาหารกันได้นะครับวิวสวยครับมีดนตรีให้ฟังครับ ตัวนี้เป็นไอติมปลานะครับ
ใช่ครับไอติมปลาครับตอนนี้เราทำโคนปลา
ตัวนี้เราก็ทำโคนก่อน
ลูกค้าจะเล่นก่อนได้เลยนะคะ ให้เด็กกิน ใช่ค่ะทำให้ใหม่เอาไปเอาช็อกโกแลตอย่างเดียว59เท่าไหร่คะลูกค้ากินเท่าไหร่ สองเก็บ ถ้วยร้อยจะกินผิดเลย
นี่ก็จะเป็นแมงกะพรุน burn ไฟนะครับ ก็จะมีทั้ง หอยเชลล์ครับ โอ้ลูกค้ารอกันเพียบเลยขายดีมาก
ย่างไม่ทันกันเลยนะคะ
เอานี้ก่อน
มันร้อนนะแม่ ราดน้ำจิ้มเลยไหมจ๊ะ ได้เลยค่ะ